การเริ่มต้นชีวิตคู่
ก็ดีครับสนุกดี
อืม
ก็ ตื่นเต้นเหมือนกัน แต่ก็เขาเรียกอะไรดี ก็ ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ย
อืมจริงๆวางแผนเรื่องการแต่งงาน
แต่งงานไว้ยังไงบ้างครับ
ไว้นานหรือยัง
จริงๆผมว่าตั้งแต่ ผมคบกับเขาที่ผมคิดมานานแล้วล่ะครับว่าคนนี้แหละที่เราอยากจะใช้ชีวิตร่วมกัน ไปจนตลอดชีวิตเลยอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่า ก็แค่หาจังหวะว่าเมื่อไหร่ จะขอเขาอย่างเป็นทางการอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างจังหวะตอนที่ไปขอนี่วางแผนไว้อะไรยังไงบ้างคะ
ครับ อ๋อจริงๆ ผมว่าจริงๆเหมือนกับเรารู้กันอยู่แล้วว่าจริงๆเราใช้ชีวิตคู่กันเนี่ยครับแล้วก็ด้วยความ
อืม
ที่ฟอนเขาเป็นคนที่คือเขาเป็นคนไม่ชอบเซอร์ไพรส์ แต่ผมเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ ซึ่งเมื่อก่อนเคยทำมาหลายอย่างแล้วเช่นแบบ วาเลนไทน์ซื้อดอกไม้ให้เขาก็ว่าเนี่ยซื้อทำไมเปลืองอะไรเงี้ยคือเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้จริงๆอะครับ
อืม
แบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไองานไอขอก็เหมือนกันจะ propose เนี่ย ก็รู้เลยว่าถ้าเราไปเตรียมอะไรแบบเช่นดนตรีเอย หรือเซอร์ไพรส์หรืออะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็ไม่ชอบตรงนั้นอยู่ดีเราก็เลยเรียบๆง่ายๆคือวันเกิดกินข้าวกันนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ขอเขาในวันเกิดแค่เป็นสัญลักษณ์ว่าเนี่ยเป็นเขาเป็นของขวัญ
อืม
ของเราที่ดีที่สุดเลยตั้งแต่เราเคยได้รับมา
อืม อืม
อย่างคุณฟอร์เองคะตอนวินาทีที่พี่พอขอเป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นเนอะจริงๆเหมือนแอบคิดอยู่แล้วนะว่าวันนั้นอาจจะมีแต่
อืม <chuckles>
อืม
ก็อาจจะไม่ ก็ตื่นเต้นค่ะ
<chuckles> เออถึงขั้นน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมเราถึง
อืม
ทำไมถึงคิดว่า
ก็จริงๆเรามีคุยกันสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็
ครับผม
อืม
เขาก็มีคุยกับคุณพ่อคุณแม่เราอยู่
อืม
ค่ะ
ถึงขั้นนั้นมีน้ำตาไหมครับวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อไม่มีค่ะ
หรือว่าแค่
อืม
เออ
ไม่มี
แค่ตกใจแบบรู้สึก
อืม นี่ออกเป็นแนวขำมากกว่า
ใช่
คนนี้เขาจะเป็นแนว
<chuckles>
ตัวจริงจะไม่ใช่อย่างนี้ค่ะจะตลกนิดนึงเนาะ
ฮา อืม อืม
<chuckles> อย่างพี่พอตื่นเต้นไหมครับแบบ
นิดเดียว
ครับ
จะทำจริงๆแล้วอะไรตอนนั้นวันนั้น
อ๋อ ตื่นเต้นต้องบอกเลยตื่นเต้นตอนแรกคิดว่าสบายมาก ไอ้เรื่องแบบนี้ทำมาหลายครั้งแล้ว
เออ <laughs>
ตอนเล่นละครเนี่ย ไม่ใช่
เอ๊ยยังไง
เอาไป ตัดต่อดีๆนะครับ <laughs> ก็คือหมายว่าตอนเล่นละครตอนเราเป็นพระเอกใช่ไหมครับ
<laughs> อืม
ในทุกๆเรื่องก็จะมีฉากขอแต่งงานใช่ไหมแบบ
อืม
ในทุกรูปแบบแบบคุกเข่าเอยนู่นนี่อะไรคือแบบ เพชรเพิดอะไรเงี้ยเราก็มีมาละหลายรอบนะเราคิดว่า เราได้ซ้อมมามากกว่าหนุ่มคนอื่นมากมาย
เออ
พอวันจริงปุ๊บอ้าวจะเปิดทางไหนแล้วเนี่ย <laughs> คือแบบทุลักทุเลเหมือนกันแต่ว่าผมว่าสุดท้ายก็ธรรมชาติครับมันก็ผ่านไปด้วยดี
ถือว่าแผนที่เราเตรียมมาสำเร็จไหมคะกับสิ่งที่เราตั้งใจ
อืม
คือ ภาพรวมถือว่าเข้าเป้าสำเร็จ <laughs> ไอ้ detail เล็กๆน้อยๆมันมีบ้างเช่นแบบ โอ้ดนตรีต้องมาหลังจากเขา say yes แต่ดนตรีเดินมาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> แต่อันนั้นคือเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเรามากคือผมว่า
อืม
ทุกอย่างเลยมันคือองค์ประกอบที่ทำความไม่สมบูรณ์คือความสมบูรณ์สำหรับผมนะ
ครับ
อืม
หลังจากนี้ล่ะครับพี่พอการเตรียมงานฤกษ์ยามอะไรต่างๆยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผม ก็หมายถึงว่าวัน
วัน
วันแต่ง
งานโอเคจริงๆเราได้วันแล้วแหละก็คือ
แต่งงาน
11 11 นะครับก็คือ 11 พฤศจิกายนนะ
พฤศจิกา
ยน
ครับ คนถามว่าเนี่ยไปดูฤกษ์ที่ไหนมา ก็บอกเลยว่าเลือกสะดวก
อืม
คือแบบกางปฏิทินกัน2คนเอาตรงไหนวันไหนดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ <laughs> แต่ต้องบอกว่าเราไม่ได้มีงานเหมือนคนอื่นเขานะครับที่แบบว่าจัดโรงแรมเชิญแขกเป็นร้อยเป็นพันเงี้ยคือด้วยความที่เรานิสัยเหมือนกันมากสองคนก็คือ เราชอบอะไรที่แบบเป็น private เล็กๆอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ได้มีการคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่ของฟอร์แล้วครับเขาก็เห็นด้วยว่า เขางานเล็กๆแบบนี้โอเคดีก็คือเชิญผู้ใหญ่ฝั่งเขาผู้ใหญ่ฝั่งเรา
สูง
มาทำพิธีเล็กๆร่วมกันส่วนเพื่อนๆที่เหลือนะที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับแบบว่าแบบ
อืม
เราก็มานัดกินข้าวกันแบบเป็นกลุ่มๆไปเนี้ยแบบนัดอยากมากินข้าวบ้านเราก็มาอยากไปพาเราไปกินที่ไหนก็ไปอะไรเงี้ย ก็คือแทนที่จะแบบมารวมตัวกันในโรงแรมหนึ่งโรงแรมก็ไม่มีแบบนั้นเท่านั้นเอง
อืม อืม
การที่ก็คือใช้ที่บ้านผม
เออก็คือเป็น
อืม
ครับผม
งานเช้าแล้วก็ปาร์ตี้เย็น
ไม่คือ มีแค่ตอนบ่ายที่เราตั้งใจไว้ก็คือแบบว่า ทุกคนก็ตื่น สายๆก็
เออ
อะไรเงี้ยคือเราเป็นคนเรา
คือสะดวกเวลาไหนก็เวลานั้น
อะไรนะ
สะดวกเวลาไหนก็เวลานั้น
เวลาไหนก็เวลานั้นนะครับคือเอาพร้อมทุกคนมาพร้อมกันเอาเริ่มอะไรเงี้ยคือที่จริงคือเรานิสัยแบบนี้ไงครับ
เออ เออ
เลิกเลิกสวมแหวนต้องมีไหมหรือยังไงคะ
แต่หลายคนแต่
ไม่มีครับ
ธีมงานล่ะคะพี่พอค่ะธีม
ไม่มี อะไรนะครับ
ธีมงาน
งาน
ทีมงาน
ไม่ได้คิด
ยังไม่ได้คิดเลยครับเดี๋ยวคงต้องคิดบ้างแต่ก็คิดว่าคงจะ
เบาๆค่ะ เบาๆค่ะ
สบายๆอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบให้ทุกคน สบายที่สุดเลยก็คือแบบฝั่งคุณพ่อคุณแม่ของฟอนฝั่ง ของผมก็คืออยากให้แบบสบายๆผมว่า
อืมอันนี้ถือ
สินสอดล่ะ
สินสอดใช่ไหมครับ สินสอดก็ผมนี่แหละครับไม่ใช่เรา <laughs> ก็จริงๆก็ไม่ได้มีถามทางพ่อแม่ไปเหมือนกันว่าพ่อแม่บอกว่าจริงๆคือ มันเท่าไหร่ก็ได้จริงๆแล้วนะคือไม่ได้ท่านไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเลย
อืม อืม
แล้วเราเตรียมไว้เป็นแบบตัวเลขอะไรมงคลอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ ครับผม จริงๆ
อีปอเช่เอาอีกแล้ว
ยังไม่ได้คิดนะครับยังไม่ได้เตรียมเรียนตรงยังไม่ได้เตรียมแต่คิดว่าก็คือโดยส่วนตัวอย่างที่เดี๋ยวจะยาวโทษทีนะโดยส่วนตัวเป็นคนรู้สึกว่ามันไม่ค่อยผมว่ามัน
เนี่ยดีแล้วอ่ะ อืม
ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของสินสอดเท่าไหร่ว่าถ้าแบบเยอะว่ามันเยอะแปลว่ารักมากหรือน้อยแปลว่ารักน้อยผมว่ามันไม่เกี่ยวครับเพราะฉะนั้นคือ
อืม อืม
แต่ถามว่ามีเพื่อให้มันเป็นให้ทางผู้ใหญ่สบายใจอันนี้เรา ก็ต้องทำนะครับแต่ว่า
อืม
คือ ส่วนตัวเลขเท่าไหร่เดี๋ยวขอไปคิดดูอีกทีแล้วกัน
อืม <chuckles>
ครับ
เพราะหลายคนแซวว่าเราเป็นคู่รักร้อยล้านเพราะด้วยธุรกิจที่เราทำมันค่อนข้างมีมูลค่าเยอะด้วยคนเลยจับตามองเรื่องตัวเลขเป็นพิเศษ
ครับ ครับผม ครับผม คือ ผมเข้าใจนะถ้าผมเข้าใจคนอื่นที่อาจจะมองเข้ามาข้อแรกเลยก็คือสิ่งที่คุณเห็น
อืม
เห็น
อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะครับ
ที่คุณคิด
แต่จริงๆผมว่าเราเน้นเรา happy มากกว่าเราเน้นเรา happy เน้นทั้งสองฝ่าย
อืม
happy ส่วนตัวเลขจะเท่าไหร่ผมว่ามันเป็นเรื่องรองมากๆครับ
อืม
แล้วฝ่ายหญิงนะคะว่าไงเรื่องตัวเลข
อืม
พลว่าจริงๆผู้หญิงทุกคนน่ะไม่ได้อยากได้ของไม่ได้อยากได้เงินทองหรอกโดยเฉพาะผู้หญิงปัจจุบันนะคะอยากหาซื้อของที่ตัวเองอยากได้ได้สิ่งที่เราอยากได้ความว่าความมั่นใจมากกว่าความสงบสุขในใจ
อืม อืม อืม
อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วมีคนคนหนึ่งที่แบบรักเราแบบไม่มีข้อจำกัด
อืม
มากกว่า
อย่างนี้จะจดทะเบียนสมรสไหมคะพี่
แต่งงาน ผม
อืม
ยังไม่ได้คิดเลย
ไม่ยังไม่ได้คิดเหมือนกัน
ไม่ได้ชื่อเลย
เออ
<laughs> แต่ก็ผมว่าจดไม่จดไม่ค่อยต่างสำหรับผมนะ
เออ
เออ
จะมีน้องเลยไหมคะ พร้อม
อืม
อันนี้แบบไม่อันนี้ตอบได้เลยว่าไม่มี
ไหมเอ่ย เฮ้ยเหรอ
อ้าว
<laughs> ใช่ๆเพราะว่าก็
ทำไมอะ
ด้วยความนี่เป็นคนคิดเหมือนกันมันถึงอยู่ได้อยู่ด้วยกันเนาะคือผมเองก็เป็นคนไม่ได้อยาก
<chuckles>
มีลูกอยู่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ต้องเล่าก่อนว่าทำไมจริงๆไม่ใช่ไม่ชอบเด็กนะจริงๆเป็นคนชอบเด็กมากเลยแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรายังมีแบบ
อืม
เด็กที่แบบ ที่มีครอบครัว ขาดแคลนอีกตั้งเยอะแยะเลยเราก็เลยไม่รู้ว่าส่วนตัวแล้วเราจะผลิตเพิ่มทำไมอะนะครับ
อืม
ส่วนในมุมของเขาเราได้มีโอกาสคุยกับเขาเขาเองก็ไม่ได้อยากมีเหมือนกันคิดคล้ายๆกันก็เลย
อืม
ทางฝ่ายหญิงทำไมถึงไม่อยากมี
ครับ
เราติดห่วงอะค่ะคือเราก็รู้ว่าถ้ามีเราต้องให้เขาเยอะๆแล้วเขาไปไหนเราก็จะห่วงนู่นห่วงนี่
ถามเรื่องอายุ
อืมเอาสิ
ก็เลยเราด้วยความที่พี่พอเนี่ยทุกๆ
40 ในหน้าเด็กๆว่ะ
อืม
ปีเขาก็ส่ง
มาดูพี่พอดิ
เด็กเรียนอยู่แล้วให้การศึกษาแบบส่งเด็กๆไปเรียนแล้วเราก็รู้สึกว่าเออแบบเด็กๆหลายๆคนที่ยัง
ก็ 40 ผู้หญิง 40 อืม
น่าเด็กอ่ะ
ได้โดยที่เรายังช่วย
ผู้หญิงหน้าเด็กมากเลย
แล้วก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไรเรื่องพวกนี้ก็
ถามพี่พอเนี่ย
อืม
ผู้หญิงคนนี้คือใครดีกว่า
จริงๆทางครอบครัวทั้งสองฝ่ายไม่อยากอุ้มหลานบ้างเหรอคะแบบ
จะเขียนข่าวไม่ถูกแล้วเนี่ย
มีเรียกร้องไหมครับมีเรียกร้องไหม
อื มทางฝั่งผมไม่มีนะเพราะว่าทางฝั่งผมมีเรียบร้อยแล้ว
อืม
<laughs> ก็คือผมมีหลาน2คนแล้วนะครับ
เออ จ้ะเออ
ค่ะ
ก็คือคุณแม่โอเคแล้วผมว่าเนาะ
อืม
จริงๆต้องขอเสริมอีกนิดหนึ่งคือผมว่า อีกเหตุผลหนึ่งที่ส่วนตัวเราเองไม่ค่อยอยากมีลูกก็เพราะว่าคือต้องบอกคือเราเข้าใจเลยว่าการเป็นพ่อแม่คนเป็นภาระ
ถามไปเลยผู้หญิงเป็นใครมาจากไหนก่อน
ต้องไหมนะ
เป็นงานที่ใหญ่หลวงมากเลย
ถามเลย
ก็ถามเลยก็ได้ไม่รู้ว่าไง
เป็นงานที่แบบ
ผู้หญิงเป็นใครมาจากไหน
ยากอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราคงเป็นได้ไม่ดี
ผู้หญิงเป็นใครมาจากไหน
ถามนอกรอบนะเดี๋ยวจะถามเลย
ถ้าเป็นได้ไม่ดีก็ไม่เป็นดีกว่าเนี่ยแต่ยินดีเลี้ยงเพื่อนๆนะแต่ว่าผมบอกเพื่อนทุกคนไปแล้วว่า
ก็ถามสั้นๆไงว่าเออเขาเป็นใครมาจากไหน
สมมติจะไปเที่ยวเมืองนอกติดงานเอามาฝากเราได้
อืมเออ
อ๋อ เลี้ยงให้
เป็น babysitter อะไรเงี้ย
หลายคนอยากรู้จักเจ้าสาวพี่พอมากขึ้น
อืม
ครับผม
ค่ะว่าแบบเป็นยังไงเป็นใคร
ทำอะไร
เป็นใครมาจากไหนเออ
เราอยู่อะไรอ๋อ
เออ
นี่เลยถามได้เลยครับ
ทำเป็นธุรกิจ
เขาอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ขอโปรไฟล์อะไรนิดนึง
ส่วนตัวหรือยังไง
อ๋อ
เออ
จริงๆเมื่อก่อนก็จริงๆปัจจุบันก็ทำอยู่แหละเป็น business development ทางด้านร้านอาหารอะนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามีโปรเจกต์ใหม่ด้วยกัน
ค่ะ อืม
ครับ
เกี่ยวกับการศึกษาพัฒนา personal development นะคะเป็นคนทั่วไปหรือว่าองค์กรทางด้าน
อืม
ผู้ประกอบการ
พัฒนาการศึกษาไง develop
นะคะก็ ให้การศึกษาทางด้าน hard skill soft skill hard skill ก็คือทักษะที่เอาไปประกอบการได้ส่วน
เอ อ อืม อืม
soft skill ก็คือเกี่ยวกับ communication เกี่ยวกับการตัดสินใจ เกี่ยวกับการเข้ากับคนวิธีพูดกับคน
อื
ค่ะก็คือใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ
ม
ไม่งั้นถามไปเลยไหมว่าความประทับใจของการแต่งงานยังไงเพราะว่างานแต่งงานเขาคงไม่เชิญ
LINE แอดพอภัทรพล ขายของนี่ชอบมากขอให้บอก
อย่างนี้ก็แสดงว่าความรัก
<laughs>
ความประทับใจของแต่ละคน
ทั้งคู่เกิดขึ้นในเรื่องของการร่วมงานกันด้วยนะ
จริงๆไม่นะตอนเริ่มต้นนี่คือ
เพราะว่างานแต่งงานเขาไม่มีแล้วไง
ไม่ได้คิดว่าเราจะได้ทำงานร่วมกันเลยด้วยซ้ำไปแต่ว่า
อืม
แค่เราแค่ชอบเขาเพราะนิสัยเขาเป็นอย่างนี้
เจอกันที่ไหนอะคะ
เจอกันจะต้องเจอกันที่งานไหนสักงานหนึ่งจำไม่ได้แล้วมากกว่าหนึ่งงานแน่ๆเลยเพราะว่า
อืม <chuckles>
มันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องตลกมากเราไม่มีเพื่อนเขาเรียกว่า mutual friend ก็คือเพื่อนที่ เป็นเพื่อนของเพื่อนอ่ะรู้จักกันหลายคนนะครับแล้วก็พอเราเจอเขาเราก็ชอบเขาอะเนาะแล้วก็
อืมเลยใช่ไหม
ชอบรอบชอบเลยชอบ
เออ <laughs>
แล้วเราก็ไปส่องใน Facebook เขาอะไร
อืม
ส่องอยู่หลายปีแล้วเราก็เลยค่อยติดต่อค่อยทักเขาเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างพี่ปอนล่ะครับเจอพี่พอครั้งแรกเราแบบประทับใจเลยไหมหรือว่าต้องช่วงไหนที่แบบรู้สึกว่าเออชอบแล้ว
ครั้งแรกน่าจะยังไม่ทันสังเกตเนาะเพราะว่าเจอกันตามแบบแวบๆงานอีเวนต์นะคะซึ่งคนเยอะมาก
ค่ะ อืม
ค่ะ
เขาจีบเราอยู่นานไหมกว่าเราจะยอม
อืม ใจอ่อนตกลงเป็นแฟน
ใจ
จริงๆนานไหมก็นานเนาะแล้วไม่รู้
กัน
อืม
ด้วยซ้ำนะคะว่าจีบไม่ทราบด้วยซ้ำอะค่ะเพราะว่า
อืม
เข้ามาเนียน
ใช่เขาก็มาคุยในฐานะเพื่อนไม่ได้บอกว่าจะจีบ
อืม อืม ค่ะ เออระยะเวลาในการศึกษาดูใจหรือรู้จักกันมาเนี่ยประมาณกี่ปีครับ
ประมาณ5 ปีนะผมว่า
เออ
ตัวเลขนี้ไม่แน่ชัดแต่คิดว่าประมาณนี้5 ปีฮะ
<laughs> ไม่มีใครนับเลยค่ะ
<chuckles>
ฮะ
เออสำหรับคู่เราเรียกว่าเป็นคู่ที่หวานไหมครับตลอดเวลาที่คบหากัน
อืม หวานไหมเหรอ ผมว่า เรียกว่าหวานไหมคือผมว่ามันก็มีบ้างนะแต่ผมว่าคู่เราจริงๆคือเป็นคู่ที่เข้าใจกันมากกว่า
เออ อืม
คือเราไม่เคยทะเลาะกันเลยเอางี้ เราคบกันมาเนี่ยคือ แทบไม่เคยทะเลาะกันเลยครับมีทะเลาะกันเรื่องเดียวคือเรื่องกิน
อืม
คือทะเลาะกันเกี่ยงกันว่ากินอะไรดี
<chuckles> เออ
นี่คือทะเลาะที่สุดแล้วของเราคือแบบว่า ช่วยคิดหน่อยอะไรเงี้ยอารมณ์นี้นะ นอกนั้นไม่มีก็คือผมว่าเราเป็น คู่ที่เข้าใจกันดีกว่าแล้วก็เป็น เราเป็นมากกว่าคนที่รักกันหรือว่า
อืม
เราเป็นเพื่อนกันด้วยก็คือ
อืม
เพื่อนที่สนับสนุนซึ่งกันและกันคืออยู่ด้วยกันทั้งยามดียามร้ายผมว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าหวานไหมแต่เรียกว่าโดยรวมก็
อืม อืม เออ
เรียกว่าเป็นคู่ที่มีความสุขแล้วกันผมว่า
อืมอย่างพี่พรประทับใจในตัวพี่พอถึงตัดถึงให้เขาได้เป็นคู่ชีวิตของเราอะค่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
เออ
ก็ ฟอนว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่มีหัวใจที่ดีอะค่ะแล้วเขา เป็นผู้ให้ แล้วฟอนชอบตรงที่เขาเป็นคนสุภาพแล้วตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็
อืม
เขาอยู่กับเราอะค่ะทั้งในวันที่แบบเราดีที่สุดแล้วก็ในวันที่แย่ที่สุดเขาก็ยังอยู่กับเราแล้วที่สำคัญคือแบบ
อืม
ความประทับใจที่เขาเป็นคนรักคุณแม่มากและด้วยความที่เราก็รักครอบครัวนะคะ
อืม
อือฮึ
และฟอนก็รู้สึกว่าแบบคุณแม่เขาก็รักเราแล้วครอบครัวเราก็รักเขา
อืม อืมอยู่ด้วยกันตลอดไปเนาะ
อ้าวอวยพรอีกว่า
<laughs> อ่ะพี่พอล่ะครับ
ครับผม
ทำไมถึงแบบต้องเป็นผู้หญิงคนนี้
โอ้
เขามีงานแต่งงานไม่มี
มีเวลาเท่าไหร่ครับนี่
<laughs> มันก็เลยไม่ต้องมาถามงานแต่งงาน
ไม่ ผมว่า ก็คือผมว่า
จะถามวันนี้ให้หมดเพราะงานแต่งงานไม่มี
ก็
จะตอนแรกจะถามว่าอีก5 นาทีจบ
หลายคุณสมบัติหลักๆเลยคือ
อ้าว
ผมชอบอันดับแรกเลยก็แน่นอนเขาเป็นคนดีอะเขาเป็นคนจิตดีจิตใจดี
ใช่ไง ไม่มีเกี่ยวเมื่อกี้
อืม
ไม่เคย ไม่เคย พูดร้ายถึงใครเลย
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบมากคือแบบ เขาเป็นคนห่วงใยคนเพื่อนพูดถึงเพื่อนในทางที่ดี คุณพ่อคุณแม่ปฏิบัติแบบ อย่างดีนะครับแล้วก็ ห่วงแล้วก็เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยนึกถึงใครเป็นใครที่เป็นอยู่ในวงเขาครับเป็นเพื่อนเขาเป็นพ่อแม่เขาคือเขาก็จะ
อืม
เล็กๆน้อยๆเขาดูแลหมด แล้วก็เป็นคนไม่งี่เง่า
อืม
จริงๆนะผมว่าเขาเป็นคนที่แบบ เป็นมีความเป็นคนที่มี mindset ดีอะผมว่า
อืม
แล้วก็เขาเป็นคนที่คอยสนับสนุนเราตลอด
อืม
ที่ไม่ว่าเรา จะเป็นยังไงจะดีจะแย่เขาก็จะอยู่กับเรา
อืม
ถ้าผมเปรียบคำเดียวแล้วกันจริงๆแล้วเนี่ย คือผม จะชอบเรียกเขาว่า sunshine
อืม
คือพระก็คือพระอาทิตย์ขึ้นเวลาอยู่กับเขารู้สึกเหมือนกับ พระอาทิตย์ขึ้น
อืม
เป็นแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ย
โอเค